จะบอกคุณแต่ไม่กล้าบอกหรือว่าไม่เคยบอกเลย คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะเลือกมาทั้งหมด 10 ใบนะคะ เป็นข้อความจากเขาส่งถึงคุณ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีข้อความอะไรบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงรวม คลิปดูดวงสุ่มอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะคะ ยังไงก็ฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ 1 นะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แม่หมอจะสุ่มนะคะ ไม่ได้แบบ เปิดสดกันเลยเนาะ ไพ่ใบแรกนะคะ เขารู้สึกผิดในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เขารู้สึกเสียดายคุณด้วยนะ นี่คือข้อความใบแรก ใบต่อมานะคะ เขากำลังคิดวิธีหาทางที่จะกลับมาหาคุณทุกวิถีทางนะคะ เขาจะทำทุกอย่าง ถ้าเขาได้ทำอะไรผิดพลาดไป เขาจะกลับมาแก้ไขนะคะ ใบต่อมานะคะ คุณคือคนที่ใจดีกับเขามาก เป็นคนรัก เป็นคนที่คอยห่วงใยใส่ใจ เขาหาใครดีแบบคุณ หรือใจดีกับเขาเท่าคุณไม่มีอีกแล้วนะคะ เขาคิดถึงคุณ เขารู้นะคะว่าเขาทำมันพังลงไปนะคะ เขาก็ใจพังเช่นเดียวกัน ไปต่อมานะ ตอนนี้นะคะเขาสับสนมากนะคะ เขายังหาทางออกไม่ได้นะคะ ไม่รู้ว่าอะไรในสิ่งที่เขาควรที่จะทำนะคะ ก็มีความลังเล ไปต่อมานะคะ เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณค่ะ คุณยังมี passion กับเขา ใบต่อมานะคะ เขาพยายามที่จะหันหลังกลับให้กับคุณแล้ว แต่สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ไหวจริงๆนะคะ เขาอยากกลับเข้ามานะคะ เห็นเขานั่งนิ่งๆแบบนี้นะคะ แต่เขาอะคิดถึงคุณมากๆนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ไม่ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตเขานะคะ มันไม่มีใครถูกใจ เขาเท่ากับคุณเลย ใบสุดท้ายนะคะ ช่วงนี้คุณดูดีมีเสน่ห์กว่าตอนที่เคยอยู่กับเขาเสียอีกนะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากได้ค่ะ ตรงสเปค